สวัสดีครับบริษัท A S P.CONTROLLER System นะครับผมวันนี้ก็มารีวิวแนะนำตู้ control นะครับควบคุมระบบแอร์นะครับผมห้อง SERVER นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ที่ใช้ควบคุมแอร์ขนาด เก้าพัน BTU นะครับระบบ Single Phase หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นการควบคุมแอร์นะครับสองตัวให้สลับการทำงานแล้วก็เสริมการทำงานด้วยระบบ Temp Control นะครับผมจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับ ตัวนี้คุมแอร์ขนาด เก้าพัน BTU นะครับผมตามสเปคที่ลูกค้าแจ้งมานะครับผมแล้วก็ ตู้ที่เรา test ไปก่อนหน้านี้ นะครับผมก็คือจะเป็น หมื่นแปดพัน BTU นะครับ ตัวนี้จะเป็น ขนาดแอร์แต่ละขนาดที่ มีความแตกต่างกันออกไปนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแอร์เล็กหน่อยนะครับก็คือห้อง SERVER จะเล็กหน่อยก็คือ เก้าพัน BTU สองตัวนะครับส่วนตัวนี้เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU ส่วนด้านขวาตัวนี้เดี๋ยวเราจะ test ต่อจากนี้ก็คือจะเป็น สามหมื่นหกพัน BTU นะครับตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับผมเป็น single phase เหมือนกันสองตัวสลับมีทั้งหมดสองตู้นะครับตัวนี้ส่วนด้านขวาตัวนี้จะเป็นแบบ สี่ตัวนะครับผมแอร์สี่ตัวเลยก็คือเป็นห้อง SERVER นะครับ สามหมื่นหกพัน BTU อ่าสี่ตัวนะครับแอร์ทำงานสลับกันแล้วก็เสริมการทำงานครั้งละสองตัวนะครับผมตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา test ตู้นี้กันนะครับผมตามฟังก์ชันที่เราแนะนำก่อนหน้านี้กับตัวตู้พวกนี้เนี่ยเราก็แนะนำไปแล้วก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากแต่ว่า เราก็จะแนะนำให้สำหรับลูกค้าเกิดอยากเอาไปใช้นะครับขนาดแอร์ที่เป็น ขนาดเดียวกันตัวนี้ก็คือ เก้าพัน BTU เนี่ยการทำงานของมันก็คือจะใช้ในเรื่องของการควบคุมแอร์ห้อง SERVER แบบมาตรฐานนะผมก็คือทำงานยังไงก็คือตัวนี้จะใช้ temp control ในการ สั่งงานทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นระบบเก่าๆโบราณสมัยก่อนก็คือจะเป็นแอร์แบบ สองตัวใช้ timer สลับไปสลับมาซึ่งการใช้ timer ตัวนั้นเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของ พอมันถึงเวลานะผมในการทำงานเนี่ยมันต้องรออีกหกชั่วโมง นะครับในการสลับไปอีกตัวหนึ่งซึ่งในหกชั่วโมงนั้นถ้าเกิดว่าแอร์ตัวนั้น นะครับเกิดขัดข้องขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องรอนะครับรอให้ถึงเวลาอีกตัวหนึ่งทำงานเพราะนั้นอันนั้นคือข้อเสียของตัวที่ใช้ระบบ timer นะครับผมเพราะนั้นตู้นี้เราเลยดีไซน์มาเป็นระบบมาตรฐานของบริษัท เอ เอส พี เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ใช้อุณหภูมิเป็นตัวตรวจจับในการสั่งงานสลับและเสริมการทำงานได้และก็ยังมีระบบสลับแบบฉุกเฉินกรณีตัวใดตัวหนึ่งเกิดขัดข้องให้โยนอีกให้อีกตัวหนึ่งทำงานเลยนะผมประมาณนี้ คราวนี้มาดูกัน อุปกรณ์หน้าตู้ตัวนี้จะเป็น temp control นะครับก็คือเป็นแบบดิจิตอลเลยนะครับ แล้วก็ มีแอร์ตัวนี้หนึ่งนะครับด้านซ้ายตัวนี้จะคุมก็คือมีหลอด run off overload นะครับมี selector ให้เลือกเป็น manual manual ก็สามารถเปิดแอร์นะครับด้วยระบบ manual ได้นะครับผมเปิด manual ตัวนี้ก็คือเรา ไปใช้รีโมทของแอร์ควบคุมนะครับผมจ่ายไฟออกไปแล้วก็ไปใช้รีโมทควบคุมเลยนะครับส่วนถ้าเป็นตัวนี้ เราเปิดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเป็น auto เนี่ยเราก็ใช้ตัว temp control ตัวนี้เป็นตัวสั่งให้เปิดแอร์นะครับไปสั่งให้ สตาร์ทแอร์ขึ้นมาเปิดแอร์ขึ้นมาตามอุณหภูมิของตัว temp control ที่มันจับได้จากตัวเซนเซอร์ตัวนี้ส่งสัญญาณมานะครับตู้จะต้องเอาติดตั้งในห้อง SERVER นะครับที่อยู่ในห้องแอร์ห้องเดียวกันนะครับผม ให้จับอุณหภูมิในห้องได้นะครับ การทำงานแบบ ตัวนี้ก็คือสลับ ครั้งละหนึ่งตัวนะครับสลับกันทุกๆ ครั้งเพื่อให้แอร์นะครับผมทำงาน อายุการใช้งานเนี่ยเท่าๆกันนะครับทำงาน นะครับเท่าๆกันนะครับไม่มีการทำงานหนักไปทางตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ในตู้นะครับผมเราก็จะมีการ wiring ลงรางเก็บสายประมาณนี้นะครับผมตัว temp control อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านในตัวนี้เนี่ย มีเบรกเกอร์สองตัวนะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ power main นะครับเป็นเบรกเกอร์ control power main จะมีสองตัวนะครับ แอร์ สองตัว นะครับป้องกันการ short circuit เบรกเกอร์ control มี phase protection ป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกิน มี smart relay control ที่เราเขียนโปรแกรมเพื่อให้มีการสลับการทำงานและเสริมการทำงานอัตโนมัติ แล้วก็สลับฉุกเฉินอะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบวงจรภายในตู้ที่เราดีไซน์นะครับประมาณนี้ ด้านล่างตัวนี้เป็นชุด magnetic overload นะครับ relay control ต่างๆ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานเลยนะผมก็คือตัวนี้นะครับ เมื่อเรา on breaker ทุกอย่างครบหมดก็คือมาดูตรงนี้นะครับผมเราจะต้องทำการเซตค่าที่เราต้องการก่อนนะครับคน การเซตค่าเนี่ยกดตัวนี้เลย กดตัวนี้ค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ เป็นการเซตก็คือเราต้องการให้ห้องเราเนี่ยอุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาตลอดนะผมก็คือให้เลี้ยงอุณหภูมิไว้ ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับประมาณนี้นะผมเราก็ จะทำการเซตเอาไว้นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็กด select ค้างไว้นะครับ กดไปนะผมแล้วก็ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการลองทดสอบดูเราบิดไปที่ auto ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฮีเตอร์ตัวนี้มาเป็นตัวเป่านะผมก็คือถ้าอุณหภูมิเกิน ยี่สิบห้า เมื่อไหร่ นะครับผม มันจะสั่งให้แอร์เนี่ยทำงานขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ ขึ้นไปแล้วนะผม อ่านี่นะครับ ก็คือถ้าเกิดเกินไปเนี่ย ก็จะสั่งให้ แอร์ทำงานขึ้นมาหนึ่งตัว นะครับ ประมาณนี้ เราก็จะเห็นว่าแอร์ตัวที่สองเนี่ยสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะผม พอสตาร์ทขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็ทำงานไปเรื่อยนะครับ จนกว่าอุณหภูมินะครับผมจะเข้าใกล้ หรือ อยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาเมื่อไหร่ ก็จะสั่งหยุด นะครับ stop แอร์หรือหยุดแอร์ตัวที่สองนะครับผม อ่านี่นะครับตัวที่ทำงานก็คือตัวที่สองตอนนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ run ขึ้นมาตัวที่สอง run ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง เดี๋ยวพอถึง ยี่สิบห้า ปุ๊บก็จะสั่งให้แอร์เนี่ยปิดเนี่ยนี่นะครับ พอมันถึง ยี่สิบห้า ที่เรา set point ที่เราต้องการเนี่ยก็คือจะหยุดการทำงานของแอร์เลย นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ถ้าครั้งต่อไปนะครับ อุณหภูมิในห้องมันสูงขึ้นไปอีก ห้อง SERVER นะครับมันร้อนขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะสั่งให้แอร์อีกตัวหนึ่งทำงาน ก็คือสลับมาเป็นตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้จากตัวที่สองเมื่อกี้เป็นตัวที่หนึ่งในการทำงานนะครับผมตอนนี้อุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นไปยี่สิบหกนะครับ มันก็เลยสั่งให้แอร์เนี่ยสตาร์ทขึ้นมาเพื่อเลี้ยงอุณหภูมิให้อยู่ยี่สิบห้าตลอดนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือการทำงานแบบ แอร์เราจะต้องไม่ ไม่ทำงานหนักนะครับผมแล้วก็ทำงานแค่ตัวเดียวก็คือประหยัด เราก็จะเป็นการประหยัดไฟแล้วก็ ให้แอร์เนี่ยมาทำงานได้ แบบ ไม่ต้องเกินความจำเป็นเกินไปนะครับทำงานแค่นิดเดียวแล้วก็หยุดอะไรประมาณนี้นี่นะครับผมพอมันทำงานอุณหภูมิได้ปุ๊บก็จะหยุดการทำงานไปเลยนะครับผมแล้วก็คราวนี้นะครับการทำงานสลับจบไปแล้วนะครับผมคราวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการทำงานแบบเสริม เสริมก็คือถ้าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับอุณหภูมิขึ้นไปสูงขึ้นไปครั้งแรกเนี่ย มันสั่งให้แอร์เนี่ยทำงานตัวที่สองขึ้นมาแล้ว ตัวที่สองไม่สามารถที่จะ ลดอุณหภูมิลงมาได้ เช่น อากาศมันร้อนมาก หรือช่วงเที่ยงหรืออะไรพวกนี้เนี่ยอากาศร้อน นะครับผมหรือห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันร้อนขึ้นนะครับผมก็คือสามารถที่จะ เสริมอีกตัวหนึ่งขึ้นมาได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติอุณหภูมิมันสูงขึ้นไป เราก็เป่าฮีเตอร์เติมเข้าไปนะครับผมพอมันสูงขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะสั่งอีกตัวหนึ่งเสริมขึ้นมาเลย สังเกตนะผมตอนนี้อุณหภูมิพุ่งขึ้นไปยี่สิบเจ็ดเลยเนี่ยทำให้แอร์เนี่ย นะผมมันจะต้องทำการ เเสริมขึ้นมาเพื่อช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับผมให้ทำงานให้อุณหภูมิภายในห้องเนี่ยลดลงไปเร็วที่สุดนะครับผมก็ทำงานเบิ้ลขึ้นมาช่วยกันเลยสองตัว พอมันทำงานขึ้นมาแล้วเดี๋ยวอุณหภูมินะครับผมความเย็นมันก็ลงเร็วนะพอลงเร็วปุ๊บมันก็จะตัดตัดการทำงานของแอร์ทั้งสองตัวเลย เพื่อที่จะให้แอร์ได้หยุดพัก นะครับพอครั้งต่อไปก็ทำงานทีละหนึ่งตัวเลี้ยงอุณหภูมิเอาไว้ อันนี้คือ step การทำงานของตัวตู้ control นะครับ ห้อง SERVER นะครับควบคุมแอร์ห้อง SERVER ของบริษัท เอ เอส พี ที่ดีไซน์มานะครับ ให้ใช้งานแบบ หลากหลายนะครับผมฟังก์ชันครบเลยนะครับผมตัวนี้เป็นมาตรฐานนะครับห้อง SERVER เลย สังเกตนะครับอุณหภูมิก็ค่อยๆ ลดลงไปนะครับแอร์ยังทำงานสองตัวอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามันลดลงไปต่ำกว่า set point ที่เราเซตไว้คือ ยี่สิบห้า องศา มันก็จะสั่งแอร์สองตัวนี้หยุด หยุดการทำงานไปเลยนะครับ สังเกตนะผม อ่านี่นะครับใกล้แล้วนะผมก็คือ ยี่สิบห้าจุดสอง นะครับ เดี๋ยวก็พอ ยี่สิบห้า ปุ๊บก็ตัดเลยนะผมก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ตัดเลย อ่านี่คือการทำงานแบบสลับเสริม เรียบร้อยแล้วนะผม คราวนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบ สลับแบบฉุกเฉินให้ เช่นถ้าสมมุติว่าตัว นะครับ ที่หนึ่งทำงานอยู่ สมมตินะผมตัวที่หนึ่งทำงานอยู่เนี่ย และเกิดขัดข้อง นะครับ เกิดขัดข้องจาก ตัวคอมเพรสเซอร์นะผมมันร้อนจัดหรือว่า overload ขัดข้องมีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ตัวที่หนึ่งเนี่ย มีปัญหาโดยการเราจะทดสอบหลอกมันก็คือใช้ ตัวนี้ไปเกียร์ mechanic หลอก ให้มันเกิด overload ขึ้นมาตรงนี้นะผม นี่นะครับทำให้มันเกิด overload นะครับ ก็คือไปหลอก mechanic มัน พอไปหลอก mechanic มันปุ๊บ มันจะโยนให้อีกตัวหนึ่งทำงานเลย เช่น ถ้าสมมติว่าเอ่อแอร์เนี่ยนะครับ มัน เกิดขัดข้องตัวที่หนึ่งที่มันทำงานอยู่เนี่ย มันก็จะโยนให้อีกตัวหนึ่งทำงานเลย แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมทำงานไปตัวเดียวนะครับ พออุณหภูมิได้ก็หยุด พอครั้งต่อไป นะครับ มันก็จะ อุณหภูมิสูงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะสั่งให้แอร์ตัวที่ สามารถทำงานได้เนี่ยทำงานไปก่อนนะครับ ส่วนตัวที่ขัดข้องเนี่ย ก็จะต้องรอนะครับ รอ service รอมีการแก้ไขนะครับ ตรวจสอบ เพราะฉะนั้น ตอนนี้มันจะทำงานนี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ โดยใช้อุณหภูมิตัวนี้ไปเป็นตัวทำงาน อันนี้คือการทำงานแบบสลับอัตโนมัติ เช่น กรณีเกิดฉุกเฉินเนี่ย เป็นตอนกลางคืนไม่มีใครอยู่เฝ้าดูแล ไม่มีช่างไม่มีอะไรเลยเนี่ย ถ้าเป็นระบบตู้ที่ไม่มีระบบความปลอดภัยตรงนี้ แอร์หยุดการทำงานไปเลยห้อง SERVER ร้อนแน่นอนนะครับผม หรืออาจจะทำให้เกิดปัญหาห้อง SERVER ล่มหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่คือความจำเป็นของระบบนะครับผมที่ต้องมีความปลอดภัยตรงนี้ เราก็จะโยนสลับให้เลย เช่นเดียวกันถ้าตัวที่สองเกิดทำงานและเกิด overload เมื่อไหร่ ก็จะต้องโยนให้ตัวที่หนึ่งทำงานเหมือนกัน ตอนนี้ ขัดข้องเราต้องไปทำการตรวจสอบตัวคอมเพรสเซอร์แล้วก็ตรวจสอบ แอร์ แล้วก็มากด reset นะครับ กด reset ให้หลอดสีเหลืองตัวนี้ดับไปนะครับ อย่าให้ติดนะครับผม แล้วก็ รอนะครับ รอครั้งต่อไปก็ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น นะครับผมเอาฮีเตอร์เป่าหลอดเข้าไปนะ ตอนนี้ คราวนี้ตัว ที่สองเนี่ย มันทำงานนะครับทำงานแล้วเกิด overload เดี๋ยวเราจะหลอกมันว่าตัวที่สอง overload บ้างนะครับ พอตัวที่สอง overload เนี่ย นะครับ มันก็จะสั่งให้โยนสลับมาตัวที่หนึ่ง นะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ตัวที่หนึ่งเสียใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองดูตัวที่สองบ้าง ถ้าตัวที่สองเสีย นะครับ ระหว่างการทำงานมันก็จะโยนให้ตัวที่หนึ่งทำงานแทนเลย คือเสียเมื่อไหร่ overload ขึ้นเมื่อไหร่ปุ้งก็คือโยนมาตัวถัดไปทันที ให้ทำงานแทนทันทีเลยนะผมไม่ต้องรอ นะพออุณหภูมิได้ก็ตัด พอครั้งต่อไปอุณหภูมิสูงขึ้นมาอีกก็ จะทำเฉพาะตัวที่ ยังสามารถทำงานได้ อีกตัวขัดข้องก็ต้องรอแก้ไขไป เพราะนั้นถ้าเกิด overload ตัวนี้ให้ตรวจสอบคอมเพรสเซอร์ทันทีนะผมว่ากระแสมันเกินเพราะอะไร นะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับอะไรก็คือน้ำยาแอร์มีปัญหาหรือคอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับน้ำยาแอร์หมดรั่วอะไรยังไงก็คือไปเช็คกระแสนะครับของตัวคอมเพรสเซอร์ด้วย โอเคประมาณนี้นะครับในเรื่องของการทำงานของตัว ตู้ควบคุมแอร์ขนาด เก้าพัน BTU นะครับผมสำหรับห้อง SERVER ทำงานสลับเสริมการทำงาน นะครับสลับฉุกเฉินให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ควบคุมด้วย Temp Control นะครับ อ่านี่นะครับผมแล้วก็ ตู้นี้นะครับผมเดี๋ยว test เสร็จก็ส่งลูกค้านะครับ ใครสนใจนะครับอยากจะเอาไปใช้งานหรืออยากจะให้ออกแบบตู้ control ระบบแอร์หรือระบบอื่นๆเนี่ยก็สามารถสอบถามหรือทักเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่างตัวคลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์ นะครับให้กดเพิ่มเพื่อนอะไรต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิตให้แอร์ขนาด เก้าพัน BTU นะครับสเปคนี้เลยนะครับถ้าอยากจะให้ออกแบบตามนี้ก็ส่งคลิปวิดีโอนี้หรือลิงก์มาให้เราเราก็จะดีไซน์ให้ตามนี้นะครับผมแจ้งขนาด แอร์ เข้ามาได้เลย โอเคครับวันนี้ ถ่ายรีวิวแนะนำเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กดติดตามเอาไว้ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอถัดไปให้กดกระดิ่งเอาไว้นะครับผมก็คือเราก็จะมีคลิปใหม่ๆลงมาเรื่อยๆนะผมก็มันจะเด้งให้ลูกค้าตลอดนะผมโอเคครับสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ